Don't stop, don't stop, don't stop talking to me. Stop, don't stop, don't stop giving me things. Stop, don't stop, don't stop laughing about it. Stop, don't stop, don't stop. Don't stop, don't stop, don't stop.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ หรือคนที่หลงเข้ามาดูนะครับ วันนี้ก็จะพามา ถอดท่อนะครับ ก็คืออันนี้ <laughs> ผมผมใส่ไปแล้วแหละ แต่ว่าผมจะมาสอนคนที่ไม่กล้าถอดนะครับ คนที่อยากซื้อท่อแล้วมาเปลี่ยนเองนะครับ ซื้อท่อแล้วมาเปลี่ยนเอง แล้วว่าต้องทำยังไงบ้าง ต้องแก้ไขยังไงบ้าง ซื้อท่อผ่านะ อันนี้เฉพาะท่อผ่านะครับ ไม่ไม่ใช่ท่อสูตรท่ออะไร ผ่าท่อผ่าว่าวิธีไหนต้องเราเอ้ยไม่ใช่ขั้นตอนไหนต้องระวังบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมามาทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปจุดแรกเลยนะครับ ก็ที่เราต้องถอดนะ อันนี้สมมติว่าเป็นท่อเดิมนะ แต่นี่มันไม่ใช่ท่อเดิมแล้ว ก็จะมีน็อตสามจุด จุดนี้จุดหนึ่ง จุดนี้จุดหนึ่งแล้วก็ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ อันนี้เฉพาะน็อตปลายท่อนะ ที่เราต้องถอดนะครับ ก็เดี๋ยวเอาตรงนี้ออกให้ได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายต่อไปนะครับ ว่าต้องทำอะไรยังไงต่อนะครับสำหรับคนพี่ๆที่ไม่กล้าถอดนะครับสำหรับพี่ๆที่ไม่กล้าถอดนะครับ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับอ่ะครับ ก็ถอดออกแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เฉพาะปลายนะ อันนี้ถ้าท่อเดิมนะ ท่อเดิมจะตรงคอมันนะ มันจะมีตัวรับรับท่อ มันจะมีตัวรับอยู่ ไปดูเลยครับ มันมันจะมีตัวรับตรงนี้ แล้วก็เบอร์แปดหรือเบอร์สิบเนี่ยแหละ ไขออกนะครับ ไขออกคลายมันออก มันจะมีตัวหนีบไว้นะครับ หนีบหนีบปลายท่อกับคอท่อไว้ คลายออกแล้วก็ดึงออกเหมือนกันนะครับ ทำแบบเดียวกันเลยก็เดี๋ยวแวะขายของแป๊บนึง ถ้าใครสนใจน็อต น็อตพวกเนี้ย ทั้งคัน มีทั้งคันของ xmax ก็สามารถสั่งได้นะครับ นี่ มีหมดเลย นะครับนี่หมดเลยแต่ผมจัดการให้นะครับ ว่างานสวยๆครับไม่แพงด้วย นะครับทักทักเฟซผมมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมแจก ชื่อเฟซไว้ ที่คอมเมนต์นะ ครับก็มาต่อกัน ก็ถอดสาย สายเซนเซอร์ o ทู นะครับมันก็จะมีตัวให้งัดตรงนี้ออก เห็นไหมเห็นกันไหมเนี่ยครับงัดงัดขึ้นนะงัดแบบนี้ ตัวเนี้ยเนี่ยติ่งเล็กๆตรงเนี้ย นะครับงัดขึ้นแล้วก็ดึงออกมานะครับ อันนี้ทำมือเดียวไม่ถนัดอ่ะ นี่งัดขึ้นแล้วก็ดึงออกมานะครับมันจะหลุดบล็อกออกมาง่ายๆห้ามนะครับห้ามขัน ห้ามเอาประแจไปขัน โดยที่ไม่ถอดสายไม่ถอดปลั๊กนะ เนี่ยมันจะมี บางคนนะครับไม่บางคนนะเยอะเยอะเลยแหละ ที่นะครับที่แบบ ไม่ชักปลั๊กตัวนี้ออกนะครับไม่ชักปลั๊กออกแล้วก็ขันตัวนี้ออกเลยแล้วพอเวลาเราหมุนนะ สายมันจะ พัน มันจะหมุนเรื่อยๆอ่ะสายเรามันจะหมุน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 แล้วมันทำให้ เส้นเนี้ยขาดเยอะมากเซนเซอร์ o ทู ขาดนะครับ เป็นกันเยอะมาก แล้วราคาเบิกไม่ใช่ถูกๆนะพันเจ็ด เบิกตั้งพันเจ็ดนะครับ ครับก็ขันออกกันปกตินะครับ นี่ แค่นี้นะครับเบอร์สิบเจ็ดนะครับใช้เบอร์สิบเจ็ด ก็อุปกรณ์ถอดท่อก็จะมีเบอร์สิบเจ็ดแล้วก็เบอร์สิบสี่นะครับแล้วก็เบอร์สิบสองเบอร์สิบสองจะใช้เป็นบล็อกหรือประแจ แบบนี้ก็ได้นะครับประแจแหวนแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าใครมีบล็อกจะง่ายกว่านะครับตะแคงรถแล้วก็แทงบล็อกขึ้นไปขันง่ายกว่านะครับ นี่ก็ขันออกง่ายๆเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ข้างในก็ไม่มีอะไรยากนะครับเพื่อนๆข้างในก็ไม่มีอะไรยากละก็จะมีน็อตเบอร์สิบสองอยู่ตรงนี้ นี่กล้องไม่โฟกัส โฟกัสดีเออนี่ครับ นี่ครับจะมีน็อตเบอร์สิบสองสองตัวนะครับก็แค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีบล็อกเบอร์สิบสองก็บล็อกยาวนะไปแจเนี่ย เนี่ยตัวทีแบบเนี้ยเบอร์สิบสองจะง่ายมากนะครับแทงเข้าไปมันจะมีช่องให้เราแทงขึ้นไปอยู่ขันง่ายนะครับแต่ผมใช้เป็นตัวนี้เพราะว่าผมไม่มีนะครับ ก็ขั้นตอนถอดออกก็จะประมาณนี้นะครับก็วิธีใส่แล้วก็ใส่กลับไป เหมือนเราถอดเลย ก็ใส่คอใส่คอไปก่อนนะอย่าเพิ่งเอาคอ ท่อนแรกไปสวมกับปลายนะครับมันจะใส่ยากมันจะหนักท่อมันหนัก นะครับ เสียงเบาขออภัยนะครับป่วย เสียงไม่ค่อยมีนะครับ ก็ ใส่คอไปก่อนนะครับแล้วก็สวมเซนเซอร์ โอ ทู กลับไปนะครับอันนี้ผมถอดให้ดูนะผมไม่ได้ถอดล้างถอดเช็คอะไรทั้งสิ้น ผมถอดให้ดูเฉยๆนะเนี่ยเนี่ยผมถอดใส่อย่างเงี้ยทั้งวีทั้งวัน <laughs> ไม่มีอะไรจะทำแล้ว ครับก็ใส่เข้าไปแล้วก็ขันให้แน่นปกตินะครับ แล้วตอนตอนเราใส่ใส่เข้าไปนะเซนเซอร์ โอ ทู โอ ทู ตรงเนี้ย ขันให้พอตึงๆมือพอนะครับตึงๆมือพอไม่ต้องขันแน่นมาก เดี๋ยวมันขาดนะครับ เดี๋ยวหัวตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยรอยต่อตรงเนี้ยกล้องมีโฟกัสอีกแล้ว โฟกัสดีเออ เนี่ยครับตรงเนี้ยมันจะขาด ระวังด้วยนะครับ ส่วนสำหรับของใครที่ขันตรงเนี้ยเซนเซอร์ โอ ที ไอ โอ ทู อ่ะออกยากๆอ่ะก็ หาโซแนกหรือน้ำมันเครื่องหรืออะไรก็ได้หยอดหยอดมาเข้าไปนะครับให้มันลื่นๆหน่อยเอาทิ้งไว้ก่อนนะครับ อย่าไปฝืนขันออกนะครับเกลียวเสียนะครับ เกลียวเสียพอมีคนขาดคาด้วยนะ เกลียวเกลียวเสียพอขาดคาด้วย งานงอกเลยนะครับ ครับก็เสียบกลับเข้าไปที่เดิม นี่ครับดู เนี่ยมันจะมีติ่งติ่งตรงเนี้ย เนี่ยไม่เห็นวะ เนี่ยจะมีติ่งเหมือนเหมือนอะไรวะ เขาเรียกอะ เหมือนเงี้ยงเป็นเงี้ยงเหมือนเงี้ยงเบ็ดอะเออเสียบขึ้นไปนะครับ อ่ะเนี่ยรูแม่งหาไม่เจอว่ะ อ๋อนี่ไง นี่ครับ มันจะบังคับใส่อยู่ ถ้าใส่แบบอื่นใส่ไม่ได้หรอก อ่ะถ้าเสียบเข้าไปแล้วมันจะแบบแก๊กนิดนึงนะครับมันจะมีเสียงนิดนึง ก็ตอนเราใส่แล้วก็ เราก็เอาปลายมาใส่ใช่ไหม ปลายตัวนี้ พูดถึงตัวนี้นะครับถ้าเป็นท่อที่ระเบิดปลายมาแล้วไอ้ไม่ใช่ที่ ที่ขยายปากตรงนี้ ถ้าท่อผ่าเปิดแต่ของผมมันเป็นผ่าเปิดนะถ้าถ้าเป็นท่อผ่าเปิดมันต้องขยายตรงนี้ ตรงนี้นะ ขยายออก เราต้องระเบิดออกเอาเองนะครับหรือจะเอาไปทำถอดแค่ปากตัวเนี้ยไปทำที่ร้าน ร้านรถอะน่าจะมีที่พวกเปิดพอร์ตนะครับหัวเปิดพอร์ตทำได้นะครับค่อยๆเจีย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  ให้มันสวมได้นะครับเอาไปให้เขาทำก็ได้ถ้าไม่มีอุปกรณ์ แต่ผมทำเองนะ ก็ เรื่องอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ อุปกรณ์มันก็เดิมๆปกติทุกอย่างก็แค่ระเบิดปากตรงนี้ ตรงตัวครอบเนี่ยถอดไปนะครับระเบิด ไปแค่นี้นะครับก็ประมาณนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับใส่ท่อใส่เองได้ครับใส่ได้ง่ายๆเลย ลองทำดูกันครับ ไม่ได้ใส่ยากอย่างที่คิดไม่ต้องไปเสียค่าเปลืองค่าแรงช่างเขา นะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจก็ไปร้านช่างก็ได้ครับจบกว่าถ้าคนไม่มีอุปกรณ์นะ ก็ไปทำที่ร้านช่าง ง่ายกว่านะครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับมีอะไรข้องใจแล้วก็ถามคอมเมนต์มาได้ครับตอบทุกเมนต์นะครับ ถ้าเมนต์ไม่สร้างสรรค์ก็ไปดูช่องอื่นนะครับผมก็ผมทำได้ผมถนัดแบบนี้อะไรแบบนี้ครับไม่พอใจก็ไปช่องอื่นครับ ครับผมก็ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ